โรงเรียนบวรคณารามร่วมมือไว้ที่หลักสำคัญ ธรรมนูญสุขภาพประสงค์แห่งชาติภาพแข็งแรงวัดมั่นคง
โรงเรียนเบาหวานคณาราม วัดป่าชัยมงคล ตำบลบึงวิชัย อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ รุ่นที่ 1 ได้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 ได้รับเกียรติจากดร.สุภัทรา สามัง รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธาน และท่านพระครูจันทธรรมมานุวัฒน์ ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ ให้หลักธรรมส่งเสริมกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วม หลังจากนั้นได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคม ถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ตลอดหลักสูตรทำการเรียนการสอนรวม 12 ครั้ง ทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ ระยะเวลา 3 เดือน ณ วัดป่าชัยมงคล โดยมีทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านท่าไคร้ วิทยากรครูกอ และวิทยากรจากภาคประชาชน พื้นที่ตำบลบึงวิชัย กิจกรรมการเรียนการสอนประกอบด้วยการบรรยาย และการสาธิตให้ความรู้ตามหลักสูตร 4 อ ยา 8 ขนานและสังหาร NCD ได้แก่ อที่ 1 คือออารมณ์เบิกบานด้วยธรรมะ สร้างจิตวิญญาณให้ผาสุกและการนันทนาการผ่อนคลายความเครียด อที่ 2 คือออาหารเป็นยา เน้นอาหารพื้นบ้าน ลดหวาน มัน เค็ม เพิ่มผักผลไม้ เลี่ยงอาหารทอด ปิ้ง ย่าง เปลี่ยนเป็นต้ม ยำ แกง นึ่ง ลวก เพื่อลดพลังงานความร้อนในอาหาร อที่ 3 คืออออกกำลังกายเป็นประจำ เหมาะสมของแต่ละคน เช่นการเดินเร็ว การทำโยคะ กดจุดลมปราณ หรือทำกายบริหาร เพื่อให้กล้ามเนื้อแข็งแรง มีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น การเข้าที่เข้าทางของกระดูกและเส้นเอ็น อที่ 4 คืออเอาพิษออก เป็นการปรับสมดุลร้อนเย็นของร่างกาย โดยใช้ยา 5 ขนาดได้แก่ 1. การดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 2 ลิตร การดื่มน้ำก็จะช่วยขับของเสีย ระบายพิษออกจากร่างกายทางปัสสาวะหรือทางเหงื่อ 2. การนวดมือนวดเท้า เพื่อป้องกันการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น แก้นิ้วล็อกได้ การนวดเท้าจะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น 3. การแช่มือแช่เท้าในน้ำสมุนไพรที่ถูกกัน ฝ่ามือฝ่าเท้าของเราจะมีจุดลมปราณระบายพลังความร้อน เย็นออกจากอวัยวะภายในช่องอก ช่องท้อง ช่องเชิงกรานได้เป็นอย่างดี 4. การใช้สมุนไพรปรับสมดุล ร้อนเย็นของร่างกาย สมุนไพรที่เราแนะนำให้ใช้ได้แก่พืชผักสวนครัว ใช้หลากหลายตามสภาวะร่างกายแต่ละคน 5. การกัวซา การกัวซาเป็นการระบายพิษทางผิวหนัง ใช้วัสดุขอบเรียบ ไม่มีคม ขูดตามร่างกาย บริเวณที่เราไม่สบายสามารถแก้อาการที่เราไม่สบายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเสริมที่น่าชื่นชม ได้แก่การห่อข้าวมากินอาหารเที่ยงร่วมกัน ต่อเติมกำลังใจซึ่งกันและกัน เป็นภาพที่งดงามอย่างมาก และกิจกรรมการปลูกถั่ว ผลิตอาหารไร้สารพิษร่วมกัน อีกหนึ่งกิจกรรมที่งดงาม คือการออมทรัพย์ของนักเรียน ทุกครั้งที่มาเรียน นักเรียนมีการเก็บสะสมจนครบ 12 ครั้ง แล้วนำกลับให้นักเรียนเป็นการปลูกฝังวินัยทางการเงินอย่างสร้างสรรค์ เมื่อเรียนครบหลักสูตร 12 ครั้ง ทางโรงเรียนได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตร โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระครูจันทธรรมานุวัตร ดร.รองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ให้หลักธรรม และได้รับเกียรติจากท่านประยงโมกพา รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบใบประกาศ ซึ่งสร้างความปิติแก่นักเรียนและวิทยากรเป็นอย่างยิ่ง ความสำเร็จครั้งนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูง ต่อท่านพระครูภาวนาวชิราจารย์วิ เจ้าอาวาสวัดป่าชัยมงคล เจ้าคณะตำบลบึงวิชัย ผู้บริหารโรงเรียนเบาหวานคณาราม วัดป่าชัยมงคล ที่ได้มอบหลักธรรมสำคัญ คือมีศรัทธา มีวินัย มีเป้าหมาย เฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั่น ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ให้ทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกัน และสุดท้ายนี้ พวกเราขออนุโมทนาบุญ แก่คณะกรรมการโรงเรียน ทีมวิทยากร และเครือข่ายสุขภาพตำบลบึงวิชัยทุกภาคส่วนที่ร่วมกันขับเคลื่อนจนเกิดผลลัพธ์ที่ประทับใจในครั้งนี้ ขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุ
เบาหวานหายได้ด้วยใจที่มุ่งมั่น ขับเรียนเรียนรู้สู่ความสำเร็จ ผสมผสานศาสตร์อย่างลงตัว เราจะก้าวข้ามจากทัศนคติเก่าก่อเกิดนวัตกรรมสานพลังร่วมกันเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ทุกนาทีมีชัย โรงเรียนเบาหวานคณารามเป็นทางรอดนอน